วุ้นเส้นเย็นตาโฟต้มยำผัดแห้ง เมนูสายเส้นต้องเลิฟ เบื่อแล้วก๋วยเตี๋ยวธรรมดาวันนี้ขอผัดแบบแห้งแซ่บสุดๆ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใช้ไฟปานกลาง ใส่น้ำมันลงไป รอจนน้ำมันเริ่มร้อนก็ใส่ไข่ลงไปผัดให้เริ่มสุกดีค่ะ ใส่เครื่องลูกชิ้นทั้งหมดลงไปนะคะ ผัดให้เข้ากัน ตรงนี้ใครชอบอะไรก็เลือกใส่ตามชอบได้เลยนะคะ ใส่วุ้นเส้น ตามด้วยผักบุ้ง ใส่น้ำเปล่าลงไป แล้วปรุงรสด้วยซอสเย็นตาโฟ ซีอิ๊วขาว พริกป่น และก็น้ำตาล ผัดให้เข้ากันแล้วก็ชิมรสตามชอบเลยค่ะ แป้งแอบใส่ซอสน้อยไปนิดนะคะ ก็เลยขอเพิ่มหน่อยค่ะ น่ากินไหมคะทุกคน โรยกระเทียมเจียวนะคะ แล้วก็พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ